ขึ้นมาเดี๋ยวไป
สวย
ชุบบนเขาเนี่ยพี่ชุบบนเขา นี่แล้วอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้โห นี่นี่นี่อยู่งี้พี่กำลังพามาชุบ
กูดูเอ็มวิ่งดิดิกูจะรั่ว
พี่เอาจริงวะ
ทำไมต้องไปเล่นบนเขาอะงงจัด ไอเอ็มสู้ๆเอ็มสู้ๆไหวไหววิ่งไปวิ่งไป
ผมพาผมพี่ ผมพา บอกแล้วไอ้ที่ชุบมาดีแล้วชุบมาภูเขามันไหล
สวยสวยสวยวิ่งไปสวยสวยสวยวิ่งไปเร็ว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 
ฮาจัดเลยพี่
สู้ชีวิตมากจังหวะนี้
วิ่งเก่งอะวิ่งอย่างกระต่ายอะกระโดดตุ๊กตุ๊กตุ๊ก หนีตายตกเขาตาย
กูหาว่ะยี่
สมองอะคิดหน่อยยี่อะ
บอกแล้วชุบตรงพื้นดีแล้ว
กูหาว่ะ
หอมันหอมัน
ตัวรุ่นวายอ่ะ
เอาเอาชักนมลงมาชุบเอาชักนมลงมาชุบ
พี่จะเอาตรงนี้ยิงกับพี่พี่เกียว
ชักนมอยู่นี่ชักนมอยู่นี่ชุบเลยชุบเลย
เอ้ยจะชุบชักนมนะจะชุบชักนมนะมามาหน่อยมาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 กั้นไว้หน่อยนะรถอะกั้นไว้หน่อย รถอะกั้นไว้หน่อย
ล็อกล็อกรถหมดยังล็อกรถหมดยังล็อกรถให้หมดนะเว้ย
กูได้มุมเล่นแล้ว มุมเล่นของกูคือหินก้อนนั้น
ชุบดิ
ฝากล็อกรถไว้ก่อนนะ
ปากหลามที่ไหนรออีโมเลย
เอ้าไม่มีใครมีที่ชุบเหรอ
ชุบไม่ชุบกันนะ
ชุบเองมา
ชุบแล้วมีดแทงทีเดียวตาย
มีดมีดมีด
ถ้ามันวิ่งหนีให้ไม้เล่นแทงมัน
ไม่มันต้องบูทมันต้องบูทเดี๋ยวเขาตามยาอยู่แล้ว ต้องมีคนยืนบูท
แล้วถ้ากูไม่ปั๊มล่ะแล้วถ้ากูวิ่งไปเลยล่ะ
ก็ขึ้นมาดี
บอสยืนหน่อย
เฮ้เฮ้เฮ้เบ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
เดินให้ไม้ตี เดินให้ไม้ตีเฮ้ย
กูขึ้นรถไม่ได้กูล็อกไอ้คัน ขยับรถอีก
ไม่ใช่ฮัน
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่ห่อเปแล้วถือถือ
เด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 
ห่อทำได้อยู่แล้วถ้าเกิด
เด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 
เอาออก
อะเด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 
ร้านหลอก
เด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 
ไอ้สักกระเดี่ยวร้านหลอกไอ้ที่ร้านหลอกจริง
ขายขับจัด
ไอ้ที่ร้านหลอกจริง
ควายโดนกูอีกรอบมึงไอ้ควาย สุดท้ายก็โดนไม้กู
พี่ชายผม
มันปากดีมากมันปากดีมาก
เลยไหมแล้วพี่ชักพี่ไปเอารถมา
มันปากดีมากครับไอ้เหี้ย ปากแม่งซิ่งจัดเลย ปากมันซิ่งมากครับแก๊งฮาร์ดนะครับดูไว้นะครับนิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลยนะครับ ผมรับไม่ได้ครับ ผมไม่ได้เคยอยู่สังคมแบบนี้นะครับหัวใจสั่นสะเทือนมากครับรู้สึกเจ็บมาก
แม็กแม็กขึ้นแม็ก
<laughs> ลุงเด่นกูมาเว้ย ใจเด่นแล้วหน่อยเร็ว
ขึ้นดิ
ใจเด่นไม่บัฟเลยรออะไรเอ้า
ขึ้นดิ
ไป ไปเลย
จิบหายละ บัฟหน่อยเดี๋ยวไม่หนกโอเค
ขายขำจัด
นึกว่าจะยืนได้นานกว่านี้พลาดเลยโดนไม้ขี้หัว
ฝั่งไหนฝั่งไหน พี่จะลงมาข้างล่าง พออุ้มอยู่เปล่าเมื่อกี้ โอ้ยเบื่อกันนี้ชิบหาย
อ่าสวยดิ
โอ้ยเจอตำรวจตำรวจตามผมอยู่ตรงรางรถไฟ
สวัสดีครับงี้
ตำรวจตามผมอยู่รางรถไฟ
ขออนุญาตกด ขออนุญาตกดเคสเล่นเข่าไม่ค่อยดีด้วยคันนี้ได้เข่ามา
ใช่ใช่ใช่
ตรวจแล้วตรวจแล้วสักอย่างหลวดหลวด
พี่ชักหน้าไปอะพี่
ขออย่างเดียวจบเลยคันเนี้ย หลวดมึงปล่อยให้ตรงนี่หนักเลยนะ
เออตำรวจไล่ผมอยู่นะ
แจ้งจุดไปหลวดแจ้งจุดไป ยังไม่คาดสายตายังไม่กดเคสนะ
ไม่ตำรวจไล่พี่อยู่นะตอนเนี้ย
ยังไม่กดเคสนะไม่คาดสายตาไม่กดเคสนะ ตำรวจยังเห็นอยู่
ไปก็รีบไปนะจุดนั้นนะตำรวจไล่พี่อยู่นะ
เออปากซิ่งอยู่นะแก๊งฮาร์ดอ่ะโดนดัดแล้วแบบรู้สึกกระจักกระจี้หัวใจเล็กน้อย
เราเสียเวลาตรงเขาเยอะอะเราเสียเวลาขึ้นเขา
สงสัยมันน่าจะโดนมาหนัก
ตำรวจมาไว อยู่อุโมงค์อยู่อุโมงค์
ไงอ่ะยื้อเวลาได้นานไงอ่ะโคตรตึง
ให้นุ้ยส่งจีให้ใครป่ะพี่ เผื่อตำรวจมาเยอะเดี๋ยว
อ่าสวยหลวดเอ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่ชนวะ
ตำรวจไล่ผมสองคันนะ
เราไปดูนะครับว่าเสี่ยเกียวจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับสี่นาทีนะครับ เอานะฮะ
ขับเข้าเมืองอย่างเดียวแล้วผมอะ ขับตรงอย่างเดียวแล้ว ขับกลับไม่ได้ตำรวจอยู่
ตำรวจ ตำรวจสิบสี่คนมีโอกาสเออสูงมากฮะ ถ้าอุ้มดีๆนี่มีโอกาสเออสูงมาก
ตรงยาวรอดอยู่แล้วแต่ว่าขับกลับนี่คือโดนชนแน่
ยังไม่กดเคสนะตรงยาวนะยังไม่กดเคสนะ ตำรวจยังเห็นอยู่หรือเปล่า ลวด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  เฮ้ยละสายตาคุณต้องกดเคสแล้วนะจังหวะเนี้ย ยังไม่กดอุบไว้อุบไว้ ไม่งั้นหลวด เจะหลวดตามไม่ทันเลยอะครับนะ สวยบึ้มสวยครับสวยครับประชาชน
ตำรวจไล่ผมสามคัน
หลวดหลวดหลวดทักยาง
ตอนนี้อยู่แลนดำ
สวย สวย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 เอาหน่อย
กำลังขับออกไปนอกเมือง
สวยเพื่อนกูมา สวนต้องชนต้องชนสักคันถ้าสวนอะ
สวนกลับไปนะกำลังจะกลับไปที่เดิมนะ โดนดัก กำลังกลับไปที่เดิมนะกำลังกลับไปที่เดิมนะตอนนี้อยู่โพ
ถ้าโดนสักยางหนึ่งนะเกมเปลี่ยนเลยอ่ะอย่างนี้นะ
มีมีญาติเข้ามาด้วยโคเมดขาว
เอาจัดเอาจัดโอ้โหโคตรแรงอ่ะตำรวจตามไม่ทันเลยอ่ะ
ตอนนี้อยู่ร้านสักใกล้ๆโพหอมอะ
คันนี้น่าจะต้องเนิมนะในอนาคตรู้สึกว่าจะแรงไป
ชนให้หน่อยข้างหลังอะเยอะ
โคเมดมาได้นะพี่ โคเมดตามอยู่
เอาอ่ะ
เอ่อพี่
ไม่นานอยู่นะ
นี่ละไล่หมุนละเข้าเข้ามาตรงทางนั้นละ
โคเมดตามอยู่พี่ ผมเห็นตามมาอยู่นะ
คอมเมนตามอยู่นะ
ฟิวโดนอุ้มฟิวโดนอุ้ม ฟิวโดนอุ้มชิว
ตามตามตาม ตอนนี้อยู่ที่แถวๆที่กี่เหล็ก ตอนนี้ เขามาเขามาเขาตามมา เออวิ่งวิ่งอยู่แถวๆที่จีเหล็ก
เขาตรงไปนะพี่เมื่อกี้เขาตรงไปทางคุกอะ
ตอนนี้กำลังไปนี่นะ เอ่อกาลาดทะเลทราย
ขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ไหลวีแววแล้วว่ะเฮียหลุดว่ะหลุดหมดเลย ไม่มีโอกาสอ่าหลวดกูมา
ตำรวจตามผมมานะ อยู่ตรงเอ่อร้านค้าที่จีเหล็ก
นายอินช่วยด้วยครับนายอินครับสไนมาช่วยนะครับไปหรอนายอินชัดสไนมาช่วยนะครับนายอินชัดสไนมาเลยด่วนเลยครับ เจ้าของประเทศโดนอุ้มครับ ขออนุญาตใช้สิทธิ์อภิสิทธิ์ในการช่วยเคส วี พี สไนมาช่วยได้เลยครับ ไม่ผิดกฎ
โพโพอ้อยตอนเนี้ย
ด่วนแล้วครับนายอินรู้อยู่สบู่ไทยจัดมา เต็มระบบ
ไฮเวย์เข้าเมืองนะตำรวจตามหนึ่งคัน กำลังจะไปเอ่อปั๊มโซน
ไม่เน้นรักษาครับเน้นหาใหม่ด่วนแล้วครับ
เออกำลังไปโซนปั๊มไดโนเสาร์นะ ใช่ใช่เหมืองเหมืองอ่ะ จะถึง แยกขึ้นปั๊มไดโนเสาร์แล้ว แต่ตำรวจตามหลัง
ก็ไม่อยากให้มีโฆษณาแนะนำสมัครพรีเมียมครับ
นี่นี่จะถึงแล้ว ตำรวจตามหลังมา
ดีนะว่ากินกินขนมรองท้องไม่งั้นหิวตายแต่อยากกินหมูกระทะละตอนนี้
เลยผ่านปั๊มไดโนเสาร์มาแล้วเนี่ยตำรวจตามมาเนี่ย สกัดผ่านเปล่า
น่าเสียเกียวอุ้มจริงจังมากอะเพลงจัดอะมิมจัดมิมจัด
ตอนนี้ยังนิ่งอยู่
ก็เคสผมมีโอกาสเออสูงสุดละเพราะรถแม่งแรงจัดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเล่นไลน์เคอาร์แล้วแบบจัดโซนดีๆอะเดาทางให้ได้ว่าตำรวจดักตรงไหนอะก็เออแล้ว
กำลังเข้าเมืองพี่ผมอะ
ทางตรงไม่มีใครไหวเลยครับนะ
อยู่ปั๊มชานเมืองผมอะ
โอ้หมอสิบเจ็ดคนหมอยังเยอะ ตำรวจโคตรบางเลยวันนี้
น่าจะเขาน่าจะเขา
ฮัลโหลไม่เฟนฮัลโหลไม่เฟน
คิกเกอร์
ว้าวสวยอ๋อสวยสวยอีเจวะอีเจอีเจสวยสวย
ตรงไอ้นี่
เฮ้ย อีเจ เฮีย เกือบดีละ
ไฮเวย์อะ ไฮเวย์เหินใหญ่อะแต่ตอนนี้เลี้ยวออกนะ ไม่ได้เข้าไฮเวย์เหินใหญ่นะตอนนี้ จะออกไปสะพานพระรามแปด มีคนอยู่ตึกลุงใช่ไหมตอนนี้มีคนอยู่ตึกลุงตึกลุงใช่ไหม
เสียเกียวกูเมมจัดเลยตอนนี้
สามคนเองเหรอ
ต้องเจอ อา สามห้าว่ะคันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีใครเอาลงอ่ะ
โดนชนเยอะ ยาเขาตามเยอะ
ต้องถึงมือกูอ่ะคันนี้บอกเลย ไม่น่ามีใครไหววะ แรงจัด
สะพานพระรามแปดสะพานพระรามแปด เดี๋ยวจะลง
ถ้าตอนขอเจอสัมภาษณ์แล้วเสียงงอมมา
แต่ตอนนี้ลงลงลงท่าเรือนะ
จริงๆเขาสู้ได้เว้ยแต่เขาลกเองอ่ะ
ลงท่าเรือกำลังจะไปวิ่งเส้นล่างไปเอาอ่ะน่าจะโดนดัก
เขาเขาลกอ่ะตื่นเต้นมั้ง
ยากเขาเยอะ
ขับพลาดเองทั้งนั้นเลยผมไม่ได้ไม่ได้เก่งเลยอ่ะผมขับพลาดเอง
เดี๋ยวผมไปซ่อม
เฮ้ยอย่าบอกนะจะเหินอย่าบอกนะอุ้ย
รอดูดิว่ามันจะมาไหม ตอนนี้นิ่ง
หลุดหมดเลยนะมันเล่น
ตอนนี้มีคนอยู่ใช่ไหมแล้วตรงนั้นอะ ตอนนี้อยู่ดาวดำแล้ว
พอไม่เฉี่ยวกูเลยพอ
อุ้ยเจอเจอญาติ
มาไหน
ญาติเปล่าวะ
โอ้โหชนปิวเป็นกระดาษเลยอ่ะ
อยู่ดาวดำอยู่ดาวดำตอนเนี้ย
ไม่น่าได้กินหมูกระทะวันนี้ เสี่ยเกียวตัดสตอรี่หมูกระทะกูซะละ
รถเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
โดนนะถ้าเหลือขึ้นหลอดโดนนะแล้วญาติกูมาหรือเปล่า เรามาแล้วอ๋อไม่น่าใช่
เขาเขาวนเขาวน จะถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวกันให้หน่อยนะ จะลงซ่อมรถ
อุ้ย อย่าให้ได้ซ่อมเลยขอเถอะ
ขึ้น
เยสสวิตตึกนี้เยสไอ้เหี้ยดีกว่าตึกยี่สิบสี่
ไปไปปิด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 
เหี้ยเอาจัดหูเยส
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยตัวนี้สวิตดีกว่าอีก
กันกัน
อืมชั้นโคตรเยอะโอ้ยเหี้ยโคตรเอา
ลงมาลง
โอ้ยเหี้ยขนลุกจัด
อยู่กับเพื่อนก็ได้นะเองอยู่กับเพื่อนเลย
ได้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 พี่
อืมเมมจัดเซตแผ่น
ไม่เดี๋ยวผมต้องเติมน้ำมันด้วย
จัด
กันให้หน่อยนะเติมน้ำมัน เติมน้ำมันอยู่นะ ผมไปแล้วผมออกแล้วผมออกแล้วผมออกแล้ว
เฮ้ยสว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 ยดีงี้สวยดีงี้งี้สวยดีครับงี้โอ้แล้วญาติกูมา
ตามโคเมตตามหลัง
แล้วญาติกูมาลืมลืม อืม เอาเอาเอาอันนี้พลาดเองนะ ริว
โอ้ยเฮียคันนี้แม่งเตี้ยเกิน แต่พี่วิ่งออกนอกเมืองแล้ว
อืมไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ยละมาละมาเยส แท็กมาแล้วต้องเจอแท็กอุ้ยลวด
เจอตำรวจดักด้วยเจอตำรวจด้วย
แท็กเอาหน่อยแท็กแท็กแท็กเยละเร็ว
น่าจะยากแล้วอ่ะวันนี้ขับวนแล้วอ่ะ เออออกเมืองออกนอกเมือง
อืมไม่มีใครไหวกับคันนี้เลยไอ้เหี้ยแดงจัด โลโลโลดูงานหน่อยโลแรงไปนะคันนี้แรงไปนะ โล คันนี้แรงไป
ผมวิ่งตรงยาว
เนื้อหน่อยโล
วิ่งตรงยาว อยู่หอมอยู่หอมตอนเนี้ยตำรวจ
เอาสัก เอาวิ่งสักร้อยแปดสิบกำลังดีแล้วคันนี้ ปรับด่วนโลเอาตอนนี้เลย ขอสดเลย อืมไม่มีใครทันเลยมึงดูดิทิ้งทิ้งห่างเลยไอ้เหี้ย แรงไปไหนแล้ว ตรงยาวเลยไม่กดเกียร์ตรงยาวเลย เฮ้ยตัดขึ้นเขาว่าวีเยส กดดิถ้าตัดขึ้นเขากูกด ห่างมุมจัดห่างมุมจัดห่างมุมจัด
เออตอนนี้กำลังขับเข้าเมืองแล้ว อยู่ย้อนวนกลับอ่ะเออวิ่งอยู่บนเขาอ่ะ
เฮ้ยอ๋อเหรอ ไอ้แม็กลาเรนอะเจ็ดสองศูนย์เอสอะของฮาร์ดอะแรงไปนะเว้ย ปรับปรับหน่อยปรับหน่อยแรงไปตำรวจตามไม่ทันเลยมันมันมันแรงเกินไปอะเวอร์อะมันเวอร์อะ มันเหมือนรถไม่ได้ปรับมาเลยอะ
แต่เดี๋ยวจะกลับไปแถวแถวโอเชียนแหละ
แก้ด้วยแก้ด้วย
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆบ้านบ้านเขาวงกตอ่ะ ตอนนี้อยู่อยู่บ้านเขาวงกตแล้วนะ อยู่บ้านเขาวงกตอ่ะตรงใกล้ๆแลนดำอ่ะ ใกล้ๆแลนสุสานเอ้ยสุสานผู้ผิด ใช่ใช่ใช่
กูเจอจริงวะเนี่ยกูทำใจไม่ได้นะ
ผมกลับไปตึกลุงได้นะตอนนี้ให้กลับไปไหม
เจอเล่นกันโคตรดีอ่ะ มีทรงจัดเลย
ตึกลุงมีเคไหมตอนเนี้ย
ไงเอ็มกูยัง
ใครใครใครเติมน้ำมันให้พี่ได้บ้าง
เอ็มยังไม่รอดอีกเหรอ
โอ้ยตึกลุง ตึกลุงมีมีใครอ่ะ ผมวิ่งไปสเตเดียมนะ เห็นบอกอยู่ในตึกลุงอ่ะเลยไม่กล้าเข้าเมื่อกี้เลยวิ่งมาสเตเดียมละ เดี๋ยววนใหม่เดี๋ยววนไปใหม่ ตอนนี้อยู่สเตเดียม ยังไม่ยังไม่เห็นใครไล่ กำลังเข้าใกล้ๆเอ่อแลนแดงไม่ผมจะไปเติมน้ำมัน จะให้เพื่อนเติมน้ำมันให้
เออบ้างแบบกันขึ้นลาแล้วกูรับไม่ได้จริงอ่ะ แรงจัดเลยคันนี้ เฮ้ยสวยสวยสวย
เจอเพื่อนเขานะคันหนึ่ง กำลังจะไปเข้า
ลกแล้วเสียเกียวกูเริ่มลกละ
เพื่อนเขาตามมานะเพื่อนเขาตามมาคันหนึ่ง
ถ้าเสียเกียวไม่ลกอะกูว่าเออ ต้องอย่าขับลกอะ นิ่งๆหน่อย
เพื่อนเขาตามมาคันหนึ่งมีมีใครมีถังน้ำมันบ้างเตรียมตัวเติมให้
ว้าใครแหกปากคุยแล้ววะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อยู่แยก เนี่ยกำลังจะเข้าเนี่ย
ขับรถกดเขียนเลย
เติมน้ำมันให้คนหนึ่งเติมน้ำมันให้คนหนึ่งเดี๋ยวไปเติมชั้นสาม
เพื่อนกูแหกปากมาแต่ไกลเลยเฮ้ยเหี้ยอะไรกันไม่รู้ เพื่อนกูบัมขึ้นมาแล้ว อะไรเร็ว โอ้ยรับไม่ทัน โอ้ยเยสล้อหลอกจัดสวย โอ้
โอ้ยโดนโคเมดดัก
สี่แปด โอ้ยโดนยางเหินสวย
โดนยิงล้อหนึ่งโดนยิงล้อหนึ่งโดนยางหนึ่งนะ
จบละ จบแล้วจบเลย
เขาเขาดักทางลงด้วย
จบแล้วจบแล้ว
เออวนกำลังวนขึ้นอีกรอบ
วนขึ้นอีกรอบโอ้โห
ตำรวจ
ไอ้เหี้ยจนรถตำรวจเป็นกระดาษเลยอ่ะ
ตำรวจชนอยู่ชั้นหนึ่งนะตำรวจชน
เนิร์ฟด่วนครับน้อง โลเนิร์ฟด่วนครับ กิกกิ้ว ไอ้เหี้ยมากิกกิ้ว
เอาบังให้หน่อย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  จะขึ้นชั้นสองบังให้หน่อย
เกียวซ่า
บังไม่ได้
เกียวซ่า
อยู่ชั้นหนึ่งอยู่เลย
เกียวซ่า โอ้โหบัมมันโคตรมันอ่ะ
เฮ้ยเขาลงนะเขาลงอยู่ชั้นสองนะเพื่อนเนี้ย
โอ้โหล้อหลังแต่สองล้อเป็นยักษ์จัดบอกเลย
โอ้ข้างล่างก็โดนโดนยับเลย กันตำรวจให้หน่อยจะซ่อมรถกันตำรวจให้หน่อยจะ
พลาดไปนิดเดียวเองถ้าเหินออกอะจบละได้กินนะ ถ้าเหินออกไปตั้งแต่แรก
ชั้นสามชั้นสามบังตำรวจบังตำรวจไว้บังบังคนอื่นไว้ด้วย
ต้องเทรดรถนะจังหวะนะต้องเทรดรถซ่อมโดนซ่อมโดน
ซ่อมรถนะซ่อมรถนะ
โดนแน่แล้วซ่อมอ่ะกูบอกเลยโดน โดนปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วอะไรหลวดไม่ยิงเหรอเฮ้ย เอาไอ้เฮียแล้วมึงไม่ยิงเลยสาดกระสุนหมดหรือไง ไอ้เฮียมันไม่ยิงวะ
โดนยิง แตกเพิ่มแตกเพิ่ม
ไอ้เฮียหลวดมันไม่ยิงวะ
มามาช่วยกันตำรวจอย่างนี้หน่อยมาช่วยกันตำรวจข้างบนหน่อยเบิ่ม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  กันตำรวจข้างบนให้หน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซ่อมรถ
เพจง่ายกว่าเชื่อ ซ่อมเสี่ยงจัดเลยถ้าซ่อมอีกโดนอ่ะกูบอกเลย
คนเราน้อยว่ะ
ลูกไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยมึงชนยืดรอดนะเนี่ย
อย่าชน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 
ชิบหายแล้ว
มันมันอยู่ล่างบันได
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจอยู่ชั้นสองใครใครมารับได้บ้างใครมารับได้บ้าง
ชั้นล่างสุดเลย คุณลุ้นแทนวะ
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองคนที่ไม่ชั้นที่ไม่มีคนเลยอะ ชั้นที่ไม่มีคนอะ
เททีเทที
ไม่ไม่ชั้นสามป่ะ
ยังรอดอีกเนาะ
นี่นี่ชั้นนี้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 
สวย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  เฮียสวยคิมุจิคุมุจิ
ไปหา พารถพารถเอาศพไปเอาศพไปอุ้มศพอุ้มศพแล้วไปอุ้มศพแล้วไปเดี๋ยวพี่ไปพารถ ฟูจิขับเลยฟูจิขับเลยเอ้ยไปกับฟูจิ
เอาโลกทำไมล่ะเอาสักคนเอาสักอย่างอะตอนนี้อื้อหือ โลกกันจัดเลย สวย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 
เนี่ยเพื่อนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันเอาไปแล้ว
ไอ้เจเดือดไอ้เจเดือด
มึงอย่าโลกมึงอย่าไล่อยู่ไล่อยู่อย่าโลกอย่าโลก
อย่าโลก อย่าโลกไอ้เหี้ยโคตรมันน่ะไอ้สัตว์
ชนชนชน
มันจัดไอ้เหี้ยเป็นหอกก็มันเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น กูนึกว่ากูอยู่ฟาสพักแปดไอ้สัตว์เดือดชิบหาย โอ้นี่ขับได้เอาเรื่องอย่างนั้นนะได้เรื่องกันแน่คนนี้ ล้ามาแล้ว วายยางแตกวายโลก ตัวนี้ต้องโลกดิบึ้ม ตบเรียบร้อยไอ้ละตึ้มไอ้ละย้ำต่อบึ้ม
จัมเบ้
เอาหมดยิงมาดิ
เบ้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 
หลังซ้ายแตกหลังซ้ายแตก
ยังยัง
ไอ้เหี้ยหยองเป็นคุยเลยอะ เสียงโคตรเมมมาไอ้เหี้ยหยองอะ
ผมไม่ไหวพี่
เสียงไอ้เหี้ยหยองโคตรเมมอะ
พี่ผมไม่ไหวพี่
ด้วยเพื่อนมันน่ะ
กลัว
ไม่ไหวพี่ผมไม่ไหวพี่
ยิงยางครับยิงยาง
ครับขอลองหยุดปั๊มเลยครับ
มันความแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
ผมไม่ไหวพี่
ฟูจิดำฟูจิดำฟูจิฟูจิ
กูจีดำเลยมึง
ไม่ไหวพี่ พี่ผมไม่ไหว
อะไรมึง
พี่พี่ผมไม่ไหว
มาน้องขึ้นมาน้องขึ้นมาน้องเฮ้ยมึงมาดิเฮ้ยขึ้นรถกันหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
พี่ผมไม่ไหวพี่
เจมือลงเจมือ
ออกผมไม่ไหว
ไม่ผมจะเอาศพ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 ชุบเรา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 
ชุบชุบชุบ
สวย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 
ด้วยออกด้วย
ขอเบอร์ขอเบอร์อ่าขอไอดีให้หมอหน่อยครับ ได้ได้เดี๋ยวรอชุบ
แล้วยุบแล้วยุบแล้ว
แล้วหมอชุบแล้ว
ใส่กุญแจมือดิตำรวจ
เอาไปไหนปล่อยปล่อยศพหน่อยปล่อยศพ
อันนี้เลยครับ
ไอดีอะไรคะ
เอาเราเรา
อ่า สิบสองครับ
สิบสองครับโอเคครับ
ประจำพื้นที่ได้นะครับ
ช่วยกูทำไมวะกำลังมันเร็วนึกว่าอยู่เดอะฟาส
รถเขาคิกเกอร์ดำครับไหนอะ
S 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 S
อันนี้ก็โง่แล้ว
อะไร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 ทำได้
เอ้ย
พี่มาพี่มาจักมา
ช่วยกูทำไมวะกำลังมันเลยเฮียลุ้นจัดอ่ะ
นี่เหลือกี่นาทีอ่ะ
โอ้ยเหลือเยอะอยู่ยี่สิบกว่า เชียงมันจริงเฮียเป็นคนลุ้นอ่ะ
รถพี่อยู่พาปะหรือรถ
พาวพาวได้